สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย หลังจากที่ Honda ได้มีการเปิดตัว หกห้าศูนย์ Series แล้วก็ ห้าร้อย Series ใหม่ครั้งแรกในโลก โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเป็นที่เรียบร้อยในงาน EICMA หลังจากนั้นไม่นานเพียงแค่ สอง สัปดาห์ ก็ได้นำมันเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยเลย ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม และหลังจากเปิดตัวเพียงแค่วันเดียวครับ ทางไทย Honda ก็จัดเต็มให้สื่ออย่างพวกเราได้ทดสอบกันก่อนใครแบบครั้งแรกในโลกกันไปเลย แต่ขอย้ำก่อนครับว่าการทดสอบนี้เป็นทดสอบสัมผัสแรกในแก่งกระจานเซอร์กิตเท่านั้นนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะพูดถึงตัว หกห้าศูนย์ อาร์ กันก่อน แต่ก็ต้องย้ำกันอีกว่าตัว E-Cut จะยังไม่มีให้เราได้ทดสอบครับ เพราะว่ามันยังไม่มีการเคาะราคา น่าจะเคาะราคาภายในเดือนนี้ แล้วก็พร้อมส่งมอบในเดือนหน้า และในคลิปนี้ผมจะขอมารีวิวสัมผัสแรกแบบสั้นๆนะครับ เน้นในเรื่องของ Feeling เพราะว่าการพรีวิว detail รายละเอียดเนี่ย ผมได้พาชมไปแล้วในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา เลยจะไม่ขอพูดรายละเอียดมันซ้ำกันครับ เอาเป็นว่าพร้อมแล้วมาเริ่มกันที่ท่านั่งกันก่อนเลย CBR หกห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย โดยรวมแล้วน้ำหนักตัวก็ยังเท่าๆกับรุ่นเดิมก็คือ เวทเวท อยู่ที่ สองร้อยเก้า กิโลกรัม ถ้าเกิดตัว E-Cut นะครับ จะมีน้ำหนักบวกเพิ่มอีก สอง กิโล ความสูงเบาะก็เท่าเดิมเลยอยู่ที่ แปดร้อยสิบ มิลลิเมตร เอาจริงๆ feeling ท่านั่งผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวเดิมนัก ผมสูงอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนครับ แล้วก็สวมรองเท้าเนี่ยยังสามารถเหยียบได้แบบลงเต็มฝ่าเท้าอยู่ แล้วก็จุดต่อมาคือตำแหน่งแฮนด์ของมันที่ดูจะจับจิกลงต่ำกว่าตัว ห้าร้อย อาร์ และตำแหน่งพักเท้าเองก็เช่นเดียวกันครับ ที่ดูจะมีความสปอร์ตมากกว่าอีกหน่อยก็คือมันจะร่นไปทางด้านหลังขึ้นอีกนิด นั่นจึงทำให้ภาพรวมท่านั่งการขับขี่ หากขี่ใน track เนี่ย ผมว่า หกห้าศูนย์ อาร์ จะดูลงตัวกว่าตัว ห้าร้อย อาร์ แต่ถ้าเกิดขี่บนถนนเนี่ย มันก็ยังถือว่าไม่เมื่อยมากนัก ด้านของรายละเอียดขุมกำลังครับ จากที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ใน spec sheet ที่มีการเปิดตัว Global ครั้งแรกในโลกเนี่ย ผมได้กล่าวว่า output กำลังสูงสุดแล้วก็แรงบิดของมันเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเดิมก็คือ เก้าสิบสี่ แรงม้าแล้วก็ หกสิบสาม นิวตันเมตร แต่จากที่เราได้ฟัง brief จากทางพี่ๆของไทย Honda ครับ มีการบอกรายละเอียดเพิ่มเติมว่าที่จริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะ เพราะว่ามีการปรับในส่วนของระยะแคมใหม่ทำให้วาล์ว ไอ ดี มันเปิดและก็ปิดช้าลง ส่งผลต่อกำลังแรงม้าแล้วก็ torque ตีนต้นเนี่ยมันจะมามากขึ้นกว่าเดิมในช่วงรอบต่ำ จากกราฟบนสไลด์ครับที่ผมได้เห็นมาเนี่ยจะพบว่ามันได้มีการยกสูงมากขึ้นกว่าตัวเดิม แต่ว่าในส่วนของกราฟช่วงปลายเนี่ย กำลังมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตกลงด้วย ซึ่งส่วนหนึ่งเลยก็ได้มีการ remap ของตัว Engine เข้ามาใหม่ หากจะให้เปรียบเทียบ Feeling กับตัว CBR หกห้าศูนย์ อาร์ โฉมก่อนเนี่ย ผมต้องชี้แจงก่อนว่าใน track แก่งกระจานแห่งนี้ครับ ผมยังไม่เคยขี่ตัว หกห้าศูนย์ อาร์ มาก่อนเลย หกห้าศูนย์ อาร์ ผมเคยขี่ในช้างครับ ครั้งแรกตอนเปิดตัวปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมากับ สองพันยี่สิบสาม แต่เอาเป็นว่าโดยภาพรวมพละกำลังของ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ยังถือว่าเพียงพอเหลือๆกับการขี่ใน track เล็กที่ไม่ได้ใหญ่ แล้วก็เน้น high speed มาก อย่างเช่นแก่งกระจานเซอร์กิตแห่งนี้ จังหวะเรื่องของตีนต้นที่มีการปรับปรุงครับ ผมจะรู้สึกได้นิดๆหน่อยๆครับ จังหวะที่เราดันขึ้นเนินในช่วงโค้ง ที หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ยครับ ไต่ที่ช่วงเกียร์สี่ครับ ก็ยังสามารถดันขึ้นได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดขี่เอาให้ดีแบบมีรอบตึงๆมือให้ใช้เลยเนี่ย อาจจะต้อง shift เกียร์ลงสักหน่อยครับ ในช่วงสักประมาณ ที สาม ก็ดูจะขี่ได้เต็มสมรรถนะแล้วก็แบบมีรอบให้ใช้งานอะไรพวกนี้ได้ดีมากกว่า โดยรวมแล้วเอาที่ผมพอจับใจความได้นิดหน่อยก็คือเรื่องของ torque ตีนต้นอะไรพวกนี้ครับ มันดูจะมีคันเร่งที่บิดติดมือมากขึ้นอีกหน่อย แต่ก็อย่างที่บอกครับ ตีนปลายก็ไม่ได้ลองเต็มที่เพราะว่า track แก่งกระจานมันมี bumping ที่เยอะมากแล้วก็ไม่ใช่ track high speed ด้วย จึงอาจจะต้องระมัดระวังมาก ผมคงไม่ได้ใส่มันเต็มเหมือนตอนที่ขี่ในสนามช้าง ที่ได้มีโอกาสไล่ความเร็วไปถึงแต่แตะระดับ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเอาเป็นว่าจุดตรงนี้เนี่ยจากที่ผมได้ยินมาก็คืออาจจะมีโอกาสได้ลองตัว หกห้าศูนย์ อาร์ ใหม่ครับ ที่มาพร้อมกับระบบ e-cut ในช่วงปีหน้าอย่างแน่นอน ต่อกันที่ระบบกันสะเทือน ซึ่งถ้าเกิดเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสเปคเหมือนเดิม คือด้านหน้าเนี่ยเป็นฟังก์ชัน เอส เอฟ เอฟ บี พี ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่ปรับได้ละเอียดถึง สิบ ระดับในส่วนของตัว Preload ทาง Honda ได้มีการปรับเซตใหม่ครับ ให้มัน firm กระชับขึ้นเพิ่มเติมอีก จุดนี้เราก็ต้องบอกก่อนเลยว่า track ที่นี่ bumping มันเยอะมาก แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ขี่ track นี้ล่าสุดนะครับ จะเป็นตัว สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแม้จะเป็น Sport Replica ก็ยังรู้สึกว่ามันมีดีดๆให้ตัวออกมามากอยู่พอสมควร ถามว่าในตัว หกห้าศูนย์ อาร์ นี้เป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกว่ามีอาการเหล่านั้นออกมาให้เห็นบ้างครับ แต่ด้วยความที่น้ำหนักตัวมันค่อนข้างมาก แล้วก็ตัวเรื่องของแกนโช้คเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่กว่า จึงทำให้ภาพรวมเนี่ยดูดีมากกว่า เอาเป็นว่าโดยรวมผมรู้สึกดีกับช่วงล่างของ หกห้าศูนย์ อาร์ มากกว่าตัวน้องรองเขาอย่าง ห้าร้อย อาร์ ซึ่ง ห้าร้อย อาร์ เนี่ยไว้เดี๋ยวผมจะมารีวิวเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง ต่อมาระบบเบรกเองครับ ก็ต้องถือว่าเพียงพอกับพละกำลังตัวรถที่ให้มาอยู่แล้วที่เป็นปั๊มแบบ สี่ pot radial mount แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ สไตล์ character ของ Honda ที่ใช้ปั๊มนิชชินเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มี feeling ที่แบบจับเบรกแล้วจิกแบบตอบสนองหมับทันท่วงทีติดนิ้วมือมากนัก แต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถกดไล่น้ำหนักโดยรวมได้ คือ feel ใช้งานบนท้องถนนเนี่ยผมว่าดีเลย แต่ใน track ผมแอบอยากให้มันตอบสนองได้ดีกว่านี้อีกหน่อย สรุปเลยรีวิว CBR หกห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ครับ กับการสัมผัสแรกในสนาม ต้องบอกว่ามันไม่ได้ดูดีแค่ในส่วนของหน้าตารูปลักษณ์ แล้วก็ฟังก์ชันที่มันให้มาเพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีเรื่องระบบหน้าจอเชื่อมต่อ แล้วก็ค่าตัวแพงขึ้นแค่ สามพัน บาทเท่านั้นจากโฉมเดิม จุดนี้ถือว่าใกล้เคียงกับที่ทาง MotoRival เราวิเคราะห์ราคาเอาไว้เลยว่า น่าจะปรับขึ้นมาในช่วงประมาณสัก ห้าพัน บาทไม่เกินนี้ ถือว่า Honda ทำราคาได้ดีมากๆเลย ใครที่มองหารถสปอร์ต mid-size ช่วง หกร้อยห้าสิบ ซีซี งบ สามแสน ต้น มันยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วก็คุ้มค่าราคาครับ เพราะแม้ว่า Honda จะออกพิกัด เจ็ดร้อยห้าสิบ อย่างตัว Hornet ออกมา ซึ่งมันมีราคาถูกกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำนะ ทั้งที่เป็นรถนำเข้า แต่แน่นอนมันไม่ใช่ feeling ของเครื่องยนต์ สี่ สูบที่หลายคนทวินหาชอบเรื่องของซุ้มเสียงที่หอมหวาน แล้วก็กำลังรอบปลายที่มีมาให้มากกว่า รวมไปถึงสไตล์คันเร่งที่เดินขึ้นได้แบบราบรื่น smooth smooth ก็เป็นว่ารีวิว CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบสัมผัสแรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วไว้คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่ากันต่อกับตัว CBR ห้าร้อย อาร์ ใน track กันครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างกับโฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ฝากทุกคนติดตามที่ MotoRival เราทุกช่องทางออนไลน์กันให้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ